สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมา บอกวิธีคำนวณสูตร 10 บนนะคะ แบบ 3 ตัว อันนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะ ก่อนจะมาดูวิธีคำนวณเนาะมาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ การคำนวณนี้ใช้เป็นแนวทางสนับสนุนในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณอาจมีถูกมีผิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel ค่ะ ก่อนจะมาดูสูตรนะคะ แอดขอข้ามไปลาวพัฒนาแป๊บหนึ่งนะคะ ของเมื่อวานนี้เนาะ แอดเสียดายมากนะคะ ให้บนมันออกล่างนะคะ เอ้ยไม่ใช่ให้ล่างมันออกบนนะคะ แอดว่าแอดมั่นใจนะงวดนี้แต่มันแอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วอันเนี้ย3ตัวนะคะ เห็นไหมคะ แอดให้51 52เสียดายมากถ้าเป็น6จะได้โต๊ดนะคะเนี่ย362แอดมาไล่ดูเมื่อเช้านี้ แต่เลขวิ่งแอดให้ผิดนะคะ แต่ว่า ล่างให้63มันออก บนนะคะ แล้วก็อันเนี้ยใครจะไปคิดเนาะว่ามันจะมาเบิ้ลเนาะ งวดที่แล้วมันก็มาเบิ้ลเนาะแต่มันมาเบิ้ลบนเนาะใช่ไหมคะ3มาหัวท้าย งวดนี้2อีกหรืองวดถัดไปมันจะเป็นเลข2อีกนะคะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นานๆมันจะหลุดมาบนสักทีนะคะ เลขล่าง ก็ถือว่างวดนี้มัน หลุดไปเข้าบนเนาะส่วนบนแอดให้เน้นนะคะ หลักหน่วยที่เป็นเลข0กับเลข2มันก็ออกนะคะ แต่ว่าหลัก10เราไม่ถูกเนาะมันเป็นเลข2เนาะค่ะ เอ้ยไม่ใช่ เลข2กับเลข3เอาไม่ใช่นะคะ มันเป็นหลักหน่วยมันเป็นเลข3นะคะ แต่ถ้าตรงเนี้ยถ้าเป็นเลข6เราก็จะถูกโต๊ดนะคะ โต๊ดก็ ยังดีกว่าเลข2ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะคะแอดก็ไม่รู้ว่าโต๊ดมันถูกเท่าไหร่นะคะ แต่แอดก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ ไม่ได้จับมาเนาะถ้าจับมาอีกนะคะจับมาอีก ทั้งหมดเลยก็จะมีสิทธิ์ถูกโต๊ดนะคะ เหมือนงวดเนี้ย งวดที่ออก16ล่างนะคะแอดมั่นใจแอดก็เลยจับให้ งวดวันที่26 มกราเนี่ยนะคะ16แอดมั่นใจเลข1ล่างมันออก1 16ล่างจริงๆนะคะ แล้วก็ มาออกบนเนี่ย622เนี่ยค่ะบน22อันนี้แอดไม่วงให้เพราะว่าแอดเอามาหมดเลยนะคะ ก็ แต่เราก็มางวดนี้มันออกอะไร 7132 ออก 84 84 388 413 ก็ ขอโทษน้องวันหน้าเอาใหม่เนาะ อันนี้นานๆจะหลุดมาทีนึงนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวแอดไปไล่สูตรให้นะคะ ลาวพัฒนาพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ค่ะ เอามาดู 10 บนกันก่อนนะคะ 10 บนอันนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะ 3 ตัว มันจะมีงวดหนึ่งนะคะ หลุดเข้าหลักหน่วยนะคะ แต่ว่าที่แอดใช้สูตรนี้เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับคลิปที่แล้วนะคะ ที่เป็นสูตร 4 ตัว มันมี 10 หน่วยเนาะ เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้เลยนะคะ งวดนี้ อ่ะ มาดูงวดแรกกันก่อนนะคะ งวดแรกใช้หน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 แล้วก็บวก 1 คงที่นะคะ 3 บวก 3 ได้ 6 6 บวก 9 เป็น 15 15 บวก 1 ก็เป็น 16 นะคะ 16 ก็ได้ 6 บวกอีก 3 ก็เป็น 9 บวกอีก 6 ก็เป็น 13 นะคะ ออก 990 นะคะ เข้าหลัก 10 นะคะ อันนี้แอดจะเน้นให้ที่หลัก 10 นะคะ กับหลักหน่วยนะคะ สูตรนี้ อ่ะ มาดูงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 ใช้ 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 8 ได้ 5 7 บวก 8 ได้ 15 นะคะ 15 บวก 1 ก็เป็น 16 เนาะ ก็ 695 นะคะ 695 ออก 097 เข้าที่หลัก 10 นะคะ มาดูงวดที่ 3 นะคะ งวดที่ 3 ใช้ 1 บวก 0 บวก 0 ก็ได้ แล้วก็บวก 1 อีกทีนะคะ บวก 1 คงที่เนาะ ก็ได้ 2 2 5 5 บวก 6 ก็ได้ 11 นะคะ ก็เป็น 251 ออก 757 นะคะ เข้าหลัก 10 เนาะ มาดูงวดที่ 4 นะคะ งวดที่ 4 ใช้ 5 บวก 4 ได้ 9 9 บวก 4 เป็น 13 13 บวกอีก 1 เป็น 14 นะคะ ก็ 4 7 4 7 บวกอีก 6 ก็เป็น 13 นะคะ 473 ออก 544 เข้าหลักหน่วยด้วยนะคะ เลขเบิ้ล มาดูงวดที่5นะคะ งวดที่5ใช้9บวก6บวก2บวก1ได้8 1 7งวดนี้เข้าหลักหน่วยนะคะ แล้วก็มาหลักร้อยด้วยนะคะเลขหามเนาะ มาดูงวดที่6นะคะ เดี๋ยวอันนี้แอดขอเป็นหลักหน่วยเป็นเลขเข้มนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันสับสน งวดที่6นะคะใช้1บวก9บวก6บวก1 9บวก1ได้10 10บวก6ได้16 17 17ก็7บวก3ก็ได้0 0บวก6ก็ได้6นะคะ706ออก063เข้าหลักร้อยด้วยนะคะงวดนี้ พอมันเข้าหลักหน่วยแล้วมันก็หลุดมาเข้าหลักสิบเหมือนเดิมนะคะมาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้ ใช้ร้อยหน้าใช้หน่วยล่างก็คือเลข9นะคะ หน่วยล่างเลข9เนาะ แล้วก็บวกร้อยหน้าครั้งที่2ก็คือเลข4นะคะ แล้วก็บวกหน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ก็คือเลข1แล้วก็บวก1คงที่นะคะก็จะเป็น9บวก4แล้วก็บวก1แล้วก็บวก1นะคะ นี่นะคะ9บวก4บวก1ก็จะเป็น9บวก4ได้13 13บวก1ก็เป็น14 14บวก1ก็เป็น15 15บวกอีก3ก็เป็น18 18บวกอีก6ก็เป็น24นะคะ5 8 6ทีนี้ได้5 8 6หลัก10นะคะ แต่แอดให้เด่นเนาะ ที่มันชนกันที่แอดบอกคลิปที่แล้วนะคะ เลข4นะคะชนกันที่เลข4หลัก10นะคะเราก็เน้นไปเลยหลัก10เพราะว่าสูตรนี้ ส่วนใหญ่จะมาที่หลัก10นะคะ มีติดหลักหน่วยมีแค่3งวดติดหลักหน่วยนะคะ แล้วก็สูตรนี้ เดี๋ยวแอดชนให้ดูนะคะ สูตรนี้ งวดที่14เนาะ ให้มันเท่ากันเลยนะคะ สูตรนี้ส่วนใหญ่มาหลักหน่วยนะคะมาหลักหน่วยมากกว่าหลัก มาหลักหน่วยบ่อยมากกว่า หลักสิบนะคะ มันจะเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวแอดเทียบให้ดูเนาะมันได้แค่นี้นะคะได้แค่4งวด เนี่ยค่ะมันจะมาหลักหน่วยเยอะกว่าสีส้มแอดจะทาเป็นหลักหน่วยนะคะ มีงวดนี้เราเป็นหลักสิบ อันนี้มี3อันนี้มี4งวดนะคะอันนี้เข้าหลักสิบหลักหน่วยเนาะเพราะฉะนั้น แอดจะเน้นให้หลักสิบตัวเดียวนะคะก็คือหลักหน่วยแล้วก็จะทำตัวกลับให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็น จับเนาะ48แล้วก็84นะคะ49 94แล้วก็04 40แล้วก็54 45ส่วนเมื่อกี้เราชนกันที่3ตัวนะคะแอดก็จะเน้นให้แค่ ชุดนี้เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะเผื่อมันมาเบิ้ล44มันก็จะเป็น5ชุดนะคะ อันนี้คือแอดเน้นให้ก่อนนะคะเผื่อว่ามันจะเป็น เผื่อมันจะไปชนเลขดังคนอื่นเขานะคะมันจะได้ ไม่ต้องรออันแล้วค่อยซื้อนะคะซื้อตอนนี้เลย แอดไล่ดูแล้วนะคะ4นะคะไม่มาหลักร้อยแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวแอดจะคลิปหน้าแอดจะลงหลักร้อยให้ดูนะคะ ถ้ามันจะมาหลักร้อยมันก็จะเป็นเลข0เลข1เลข2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเลข5ด้วยนะคะที่มาหลักร้อย อันนี้คลิปของ2ตัวบนไปก่อนเนาะ5ชุดเนาะ มีกลับ2ชุดนะคะแล้วก็มี เลขเบิ้ล สูตรนี่ก็คือตรงนี้นะคะ แคปได้ไหม เดี๋ยวแอดย่อให้นะ ขยายให้นะคะ ได้แล้วเนาะแอดก็ขอ เต็มตรงนี้นะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามแอดนะคะ สวัสดีค่ะ